So then it comes down here, and then it comes
ดังนั้นมันจึงลงมาที่นี่แล้วเข้าไปในบริเวณลำไส้ในลำไส้มันจะ
here.
สลายตัวลง
Breaks down in by the stomach into two branches.
โดยกระเพาะ จะแบ่งออกเป็นสอง สาขาสาขา
One of them goes to the front,
หนึ่งไปทางด้านหน้าอีกสาขา หนึ่งไปทางด้านล่าง
bottom, and out,
และออกไปในท้ายที่สุดก็ไปถึงลำไส้ใหญ่
and it goes down to the colon. So why am I so interested in what's
ทำไมฉันถึงสนใจว่าเกิดอะไรขึ้นในลำไส้ที่นี่มากขนาดนั้น
I'm very interested in the gut.
คุณทุกคนคงรู้ดีว่า
Why am I interested in the gut?
ฉันสนใจลำไส้ มากทำไมล่ะเพราะมีการเชื่อมโยงกันอย่างมีนัยสำคัญระหว่างเส้นประสาทเวกัสในลำไส้ของฉันกับผลกระทบที่เส้นประสาทนี้สามารถส่งผลต่อสมองและหัวใจของฉันได้เช่นกัน
Because there's another huge my vagus nerve in my gut as well.
เส้นประสาทเวกัสที่นี่ยังส่งผลต่อลำไส้
All inflammation starts
รั่วและไมโครไบโอมของฉัน ด้วยอย่างที่ฉันบอกไป แล้วฉันเชื่อว่าการอักเสบทั้งหมด
anything to do with the gut, nerve is so interesting.
เริ่มต้นที่ลำไส้การอักเสบทั้งหมด
If
เริ่มต้นที่ ลำไส้
your vagus nerve
ดังนั้นทุกสิ่ง ที่เกี่ยวข้องกับลำไส้รวมถึงเส้นประสาทเว
make your
กัส
you have less
จึงมีความสำคัญต่อฉัน
metabolic endotoxemia.
ถ้าฉันสามารถปรับเส้นประสาทเวกัสของคุณให้เหมาะสม
Means less
และปรับปรุงการทำงานของลำไส้ของคุณคุณจะประสบ
stay in the sewer,
กับภาวะพิษ
stay in the sewer, and
ในเลือดจากการเผาผลาญน้อยลง ซึ่งหมายความว่าลำไส้รั่วของคุณจะลด
if you have a leaky gut,
ลง และสารอันตรายที่ควรอยู่ในลำไส้จะอยู่ที่นั่นแทนที่จะเข้าสู่กระแสเลือดของคุณ
as a result of dysfunctional vagus nerve,
หากคุณมีลำไส้รั่วเนื่องจากเส้น
or your vagus nerve
ประสาทเวกัส ทำงานผิดปกติหรือหากเส้น
is, is
ประสาทเวกัสทำงานไม่ถูก
not working properly for multiple reasons,
ต้องด้วยสาเหตุหลายประการ
I'll show you in a minute,
ซึ่งฉัน จะอธิบายในไม่ช้านี้คุณอาจมีลำไส้รั่วมาก
you're going to get
ขึ้น
leaky gut, you get lipopolysaccharides,
เมื่อมีลำไส้รั่วไลโปพลิไซการไซอินเตอร์ลิวคิน
interleukins, and other inflammatory molecules getting
และโมเลกุล ที่ก่อให้เกิด การอักเสบอื่นๆ
out from your gut into your bloodstream,
จะรั่วไหลจากลำไส้เข้า สู่กระแสเลือดแพร่กระจายไปทั่วร่างกายและทำให้เกิดการอักเสบเรื้อรัง
and then you your whole body. Chronic,
บางครั้งเราทุกคนต่างก็ทำสิ่งที่ไม่ดีเราทาสิ่งต่างๆ
most diseases
ลงบนร่างกายของเราแต่ภัยคุกคามที่ใหญ่ที่สุด
Look, you guys are not dying of dysentery or
มาจาก ลำไส้ของคุณคุณมี แบคทีเรียประมาณหนึ่งร้อยล้าน ล้านตัวในลำไส้และไม่
leprosy and all
เพียงเท่านั้นคุณอาจมีแบคทีเรีย
bad things, right? So it's very important to understand what's going on.
ที่ไม่ถูกต้อง อยู่ในลำไส้ก็ได้ไม่เป็นไรคุณมีแบคทีเรียหนึ่ง
Where does it come from?
ร้อยล้านล้านตัวแต่ถ้าคุณมีแบคทีเรียที่ไม่ถูกต้องนั่น
Where does inflammation come from? It comes from your gut.
ก็เป็นปัญหา
Now, some of them labels
ทำไมน่าเหรอ
things, you know,
ก็เพราะคุณได้ฆ่าแบคทีเรียที่ดีไปแล้ว
on our body.
เมื่อแบคทีเรียที่ไม่ดีอยู่ในลำไส้พวกมันจะ ส่งผลต่อเส้นประสาทเวกัส
That's the biggest threat you have. You have a hundred, uh, you have what?
พวกมันจะกระตุ้น
A hundred trillion bacteria in your gut.
และทำให้เส้นประสาทเว กัส ทำงานผิดปกติเมื่อแบคทีเรียเหล่านี้ผลิตสาร ที่เป็นอันตรายเช่นสารสื่อประสาท
And not only that, but you got the wrong bugs in your gut.
ผลิตภัณฑ์เหล่านั้น จะเดินทางขึ้นไปที่เส้นประสาทเว กัส
Fine, you got a hundred trillion, fine.
และอาจไปถึงสมองได้ คุณคงกลัวเรื่องนี้แล้วคุณอยากให้ผลิตภัณฑ์จากแบคทีเรียเดินทางไปที่สมองของ
But you got the wrong bugs in the pipe, you got the good ones.
คุณหรือไม่สุขภาพ
So when the bad ones are in your gut,
ของลำไส้มีความเกี่ยวพันอย่างมากกับ โรคทางระบบประสาทเสื่อม
what are they doing to your vagus nerve?
เช่นโรคพาร์กินสัน
They stimulate,
และความผิดปกติของ การเคลื่อนไหวอื่นๆโรคพาร์กินสันเป็นโรคร้ายแรงหลายคนรู้จักใครสักคนที่เป็นโรคพาร์กิน
they make it dysfunctional. So when they produce,
สันโรคสมองเสื่อม
when those bacteria produce bad
หรือภาวะสมองอักเสบอื่นๆ
neurotransmitters,
พวกเขาได้รับโรคนี้
they'll go
มาได้อย่างไร
up the vagus nerve
สารที่เป็นอันตรายเหล่า นี้
so they can travel all the way into the brain.
สามารถเข้าสู่ กระแสเลือดและผ่านด่านกั้นเลือด
Now that is,
สมองได้แต่ยังสามารถเข้าสู่สมองโดยตรงผ่าน เส้นประสาทเวกัสได้อีก
do you want your bacterial products to travel up all the way to the brain?
ด้วย คุณรู้หรือไม่จริงๆแล้วคุณสามารถเข้าสู่สมองโดยตรงผ่านเส้น
So there's a strong correlation between what's going on in the gut and some of the neurodegenerative diseases,
ประสาทเว กัสได้จากการศึกษาพบว่าอนุภาคที่พบในลำไส้เดิมนั้น ลงเอยในสมองผ่าน
which is a whole new topic we can talk about, such as Parkinson's,
เส้นประสาทเวกัส ดังนั้นฉันจึงบอกว่าเส้น ประสาทเวกัส
and also with uh, with movement disorders.
มีความ สำคัญมากนอกจากนี้คุณต้องจำไว้ว่าเมื่อ คุณมีแบคทีเรียที่ไม่ดีการ
Parkinson's is huge. A lot of Parkinson's, uh, everyone knows somebody who's got
อักเสบ ในลำไส้หรือความไวต่ออาหารเช่นแพ้จมูกข้าวสาลีหรือกลูเตน
inflammatory conditions in the brain.
นั่นเป็นปัญหาสำคัญ สารอะกลูตินินในจมูกข้าวสาลีเป็นปัจจัยสำคัญที่ฉันพบในผู้ป่วยโรคภูมิคุ้มกัน โรคหลอดเลือดหัวใจความดันโลหิตสูง และกลุ่มอาการเมตาบอลิก ไม่ใช่แค่กลูเตนเท่านั้นผู้คนมักนึกถึงโรคซีลิแอคแต่จริงๆ แล้วมีมากกว่านั้น สารอะกลูตินินในจมูกข้าวสาลีจะทำให้เกิดการอักเสบในลำไส้สิ่งแรก ๆ ที่ได้รับผลกระทบจากการอักเสบนี้คือระบบประสาทในลำไส้ ซึ่งเรียกว่าระบบประสาทลำไส้รองจากสมองเครือข่ายประสาทที่ใหญ่เป็นอันดับสองอยู่ในลำไส้
You got to remember, when you
หากเส้นประสาทเวกัสส่งอาหารไปยังลำไส้ และลำไส้ของคุณมีปัญหา เส้นประสาทเวกัส และระบบประสาทลำไส้เกิดอะไรขึ้น ปัญหาเกิดขึ้นแล้ว
Horrible. Wheat germ
ดังนั้นมันจึงส่งสัญญาณผิดๆจากลำไส้ไปยังสมองจำไว้ว่าเส้นประสาทเวกัสเป็นช่องทางสองทาง
uh, autoimmune disease,
ดังนั้นสัญญาณเหล่านี้จึงเดินทางขึ้นและลงขึ้นไปยังสมอง และลงไปยังลำไส้ในระหว่างนั้น
is wheat.
ก็มีปอดหัวใจ และอัตราการเต้นของหัวใจไม่น่าแปลกใจเลยที่คุณจะประสบกับอาการทางหลอดเลือดและวากัสมากมายเมื่อคุณมีปัญหาลำไส้
Of celiac disease.
ฉันจะยกตัวอย่างให้คุณฟังผู้ป่วยรายหนึ่งมาพบฉัน เมื่อวันก่อน และเธอมีอาการที่เรียกว่า P O T S Postural Orthostatic Tachycardia Syndrome เธอมีอัตราการเต้นของหัวใจสูงมากตลอดเวลาและเมื่อเธอลุกขึ้นความดันโลหิตของเธอจะลดลงเหตุใด จึงเป็นเช่นนั้น
System, right? That's
ก็เพราะว่าเธอมีความผิดปกติของระบบประสาทอัตโนมัติ เมื่อคุณลุกก่อขึ้นระบบประสาทอัตโนมัติของคุณ ควรจะปรับทุกอย่าง มันควรจะแก้ไขสิ่งต่างๆ ด้วยการทำให้หลอดเลือดหดตัวแต่ในกรณีของเธอเธอมีภาวะไซนัสเต้นเร็วผิดปกติตลอดเวลา
enteric nervous system.
ขณะพูดคุยกับเธอฉันมุ่งเน้นไปที่สุขภาพลำไส้ของเธอ และเธอบอกว่า ขอโทษทีฉันคิดว่าคุณเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านหัวใจ ฉันบอกเธอว่าฉันเป็นแต่ปรากฏว่าเธอมีอาการคลาสสิกของการเจริญเติบโตของแบคทีเรียในลำไส้เล็กมากเกินไป เอส ไอ บี โอ ฉันรักษาด้วยสมุนไพรบางชนิด ไม่มียาปฏิชีวนะเพียงแต่ใช้ยาสมุนไพร และหนึ่งเดือนต่อมาเธอกลับมาบอกว่าโอ้พระเจ้าฉันทำการรักษาเสร็จแล้ว และฉันไม่เป็นลมอีกต่อไปแล้ว อัตราการเต้นของหัวใจฉันลดลงฉันรู้สึกเหมือนเคยเป็นมาก่อน
I'll give you an example.
มันดีมาก ฉันแก้ไขจังหวะการเต้นของหัวใจผ่านลำไส้ของเธอ
What is known
ฉันเห็นสิ่งนี้ตลอดเวลา ความผิดปกติของความดันโลหิต โดยเฉพาะความดันโลหิตต่ำเมื่อลุกยืน และความผิดปกติของระบบประสาทอัตโนมัติ ระบบประสาทอัตโนมัติ เริ่มต้นในลำไส้เมื่อคุณแก้ไขลำไส้คุณจะแฮกเส้นประสาทเวกัส และระบบประสาทอัตโนมัติของคุณจะรีเซ็ตตัวเอง เพื่อทำงานตามที่ควรจะเป็นคุณจะไม่ทำงานในโหมดซิมพาเทติกตลอดเวลาลำไส้มีความสำคัญอย่างยิ่งโดยเฉพาะระบบประสาทลำไส้
Talking to
ดังนั้นเมื่อระบบประสาทลำไส้งานผิดปกติ เส้นประสาทในลำไส้ของคุณคุณมีแนวโน้มที่จะมีอาการอะไรบ้าง ท้องผูกเพราะไม่ทำงานหรือท้องเสียเพราะทำงานหนักเกินไปมันทำงานผิดปกติ หากคุณต้องการแก้ไขสิ่งนั้น คุณต้องแก้ไขลำไส้ของคุณระบบประสาทลำไส้จะดีขึ้น และเมื่อระบบประสาทลำไส้ดีขึ้น การทำงานของลำไส้ของคุณจะกลับมาเป็นปกติอาการท้องผูกหรือท้องเสียจะหายไปคุณต้องแก้ไขระบบประสาทลำไส้ระบบประสาทในลำไส้ของคุณคือเส้นประสาทเวกัสเส้นประสาทเวกัสเคลื่อนลงมาและแผ่ขยายไปทั่วลำไส้แท้จริงแล้วทุกๆมิลลิเมตร ในลำไส้จะหมอ
Has come down.
มีปลายประสาทหนึ่งปลาย ดังนั้นคุณต้องถามตัวเองว่าเส้นประสาทเวกัสทำหน้าที่อะไร เส้นประสาทเวกัสจะรับรู้ทุกอย่าง และส่งสัญญาณกลับไปยังสมองเรามักจะประเมินกระบวนการทั้งหมดนี้ต่ำเกินไปเราประเมินความสำคัญของมันต่ำเกินไปอย่างแน่นอนลองเจาะเส้นประสาทเวกัสดูระบบประสาทลำไส้จะดีขึ้นลำไส้ของคุณก็จะดีขึ้นเช่นกันหากคุณมีอาการทางระบบทางเดินอาหารให้เริ่มเจาะเส้นประสาทเวกัสวันนี้และแจ้งให้ฉันทราบ หากอาการทางระบบทางเดินอาหารของคุณไม่ดีขึ้นแน่นอนว่าอาการทางระบบทางเดินอาหารบางอย่างไม่ได้เกิดจากระบบประสาทลำไส้เท่านั้นแต่ยังเกิดจาก หาราเจริญเติบโตของแบคทีเรียมากเกินไปได้ด้วยเช่นกรณีของเด็กผู้หญิงที่ฉันพูดถึงก่อนหน้านี้ที่เป็นโรค เอ ซี บี ยู คนอื่นๆ อาจมีปัญหาเรื่องความไวต่ออาหารและจำเป็นต้องหลีกเลี่ยงอาหารบางชนิด
The enteric nervous system goes wrong.
ในกรณีดังกล่าว
The nerves of your gut,
เราจะตรวจเลือดเพื่อดู ว่าพวกเขาไตอาหาร
what symptoms are you likely to get?
ชนิดใดหากพวกเขามีปัญหาลำไส้รุนแรงฉัน
Working, or diarrhea, which
จะตรวจอุจจาระ ของพวกเขาเพื่อดูว่าแบคทีเรียตัวได้หายไปหรือมีมากเกินไปและพิจารณาว่าจะปรับสมดุลให้พวกมันได้อย่างไร เราอาจให้พวกเขากินอาหารหมัก
when the
และน้ำมันปลาในปริมาณสูงรอสักครู่คุณอาจถามว่าน้ำมันปลาเกี่ยวข้องอะไรกับทั้งหมดนี้
goes away, or your constipation.
น้ำมันปลามีโอเมก้า สาม
You got to fix the nervous system.
และลองเดาดูสิ เซลล์ประสาททั้งหมด เหล่านี้ประกอบ
The nervous system in your
ด้วยโอเมก้า สาม ดังนั้น หากคุณไม่ได้รับโอเมก้า
is vagus
สาม เพียงพอและฉันรู้ว่า
spreading it.
คุณไม่ได้รับแสดงว่า
And these this vagus nerve,
เส้น ประสาทเวกัสของคุณอาจทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพระดับโอเมก้า สาม ของเราในปัจจุบันต่ำมากจนไม่น่าเชื่อฉันเคยเห็นห้องแลบเพียงแห่งเดียวจากทั้งหมด สี่สิบ แห่งที่กลับมาพบว่ามีระดับโอเมก้า สาม ที่เหมาะสมแต่ไม่มีใครตรวจเลย
doing that?
และที่แย่ที่สุดก็คือไม่ใช่แค่โอเมก้า สาม เท่านั้นที่เราขาดไปแต่เรามีโอเมก้า หก มากเกินไปด้วยไม่ใช่แค่การมีโอเมก้า สาม เพียงพอเท่านั้น
Underestimate this,
อัตราส่วนของโอเมก้า สาม ต่อโอเมก้า หก สำคัญมาก
this whole thing.
หากคุณมีโอเมก้า สาม ค่อนข้างต่ำ
Your vagus
ก็ไม่เป็นไรหากคุณมีโอเมก้า หก ต่ำมากด้วยแต่ทุกวันนี้เราทุกคนต่างก็ได้รับโอเมก้า หก มากเกินไปเพราะเราบริโภคน้ำมันเมล็ดพืชในอาหารของเรา
hacking your
และเรากินถั่วที่คั่วในน้ำมันเมล็ดพืชเราออกไปกินข้าวนอกบ้าน
your gut symptoms.
และได้มันมาเพิ่มขึ้นและเราก็เกือบจะล้นเกินด้วยซ้ำโอเมก้า
Not only
หก มากเกินไปและโอเมก้า สาม น้อยเกินไปเป็นปัญหาโอเมก้า สาม มีความสำคัญ
she had she
โดยเฉพาะกับเส้นประสาทใหญ่เส้นหนึ่งในร่างกายของคุณนั่นคือเส้นประสาทเวกัส คุณต้องได้รับอาหารเสริมโอเมก้า สาม
test to see
หากคุณเป็นมังสวิรัติและไม่สามารถรับประทานน้ำมันปลาได้โอเมก้า สาม มาจากไหน
bowel problems, and I check this
โอเมก้า สาม มาจากสาหร่าย ซึ่งปลาตัวเล็กกิน เช่นปลาซาดีน
which ones
จากนั้นปลาเหล่านั้น
can I do to
ก็ถูกปลาตัวใหญ่กินและสุดท้ายก็ไปลงเอยที่ตัวคุณแต่ปลาที่เลี้ยงในฟาร์มไม่มีโอเมก้า สาม เพราะมันไม่กินสาหร่ายดังนั้นคุณจึงไม่สามารถหวังที่จะได้รับโอเมก้า สาม จากปลาได้ขอให้โชคดีเว้นแต่คุณจะกินปลาแซลมอนที่จับได้จากธรรมชาติทุกวันและถึงแม้จะกินแบบนั้นคุณก็ยังต้องกินมันเข้าไปเยอะๆนั่นไม่ใช่คำแนะนำของฉันคำแนะนำของฉันนั้นง่ายมากเจาะระบบหาอาหารเสริมโอ
If you If you
โอเมก้า สาม และตรวจสอบให้แน่ใจว่าไม่มี พี ซี พี ไดออกซิน หรือปรอทเลือกน้ำมันปลาคุณภาพดีหากมีกลิ่น ไม่ดีแสดงว่าไม่ดีแต่ถ้ามีรสชาติดีแสดงว่าก็โอเคตรวจสอบให้แน่ใจว่าไม่เหม็นหืนเมื่อคุณได้มาแล้ว ให้ใส่ไว้ในตู้เย็น เพื่อไม่ให้เหม็นหืนคำว่าเหม็นหืนหมายถึงถูกออกซิไดซ์และหากกรดไขมันถูกออกซิไดซ์กรดไขมันเหล่านี้จะไม่ดีต่อสุขภาพของคุณเลยเพราะกรดไขมันเหล่านี้อาจทำให้เกิด แอล ดี แอล ขนาดเล็ก และหนาแน่นการเกิดออกซิเดชันของไขมันและปัญหาอื่นๆอีกมากมายสรุป คุณต้องการเส้นประสาทเวกัสที่แข็งแรงและเส้นประสาทเวกัสที่แอ
Omega three and six.
ของแรงจะเต็มไปด้วยโอเมก้า สาม เจาะเส้นประสาทเวกัส เป็นประจำเจาะเส้นประสาทเวกัสของคุณอย่างสม่ำเสมอแล้วเส้นทางนั้นก็จะง่ายขึ้น เมื่อไม่กี่วันก่อนฉันได้พบกับคนไข้คนหนึ่ง ที่มีปัญหากับถุงน้ำดีถุงน้ำดีของเธอไม่ทำงานอย่างถูกต้องและเดาอะไรไหม เส้นประสาทเวกัสจะส่งสัญญาณไปยังถุงน้ำดีเราทำแบบเดนิยอวกันเราตรวจลำไส้ของเธอและ พวกเขาจะเอาถุงน้ำดีของเธอออกฉันบอกเธอให้ทำตามคำแนะนำแต่ให้ลองใช้วิธีนี้เธอทำตามและอาการของเธอก็ดีขึ้น เธอไม่ได้เป็นนิ่วในถุงน้ำดีปัญหาคือถุงน้ำดีขี้เกียจแพทย์ ให้ยาและตรวจการบีบตัวของถุงน้ำดีแต่ถุงน้ำดีกลับบีบตัวได้ไม่ดีแน่นอนว่า นั่นทำให้เกิดปัญหาขึ้นวิธีแก้ปัญหาของฉันนั้นง่ายมาก ลองวิธีนี้เป็นเวลาหนึ่งเดือนแล้ว เราก็ตรวจดูลำไส้การเผาผลาญและการทำงานของเส้นประสาทเวกัสของเธอ เธอได้ออกกำลังกายเส้นประสาทเวกัส และยังคงมีถุงน้ำดีอยู่ฉัน ไม่ได้บอกว่าถุงน้ำดีทุกถุงควรอยู่ในถุงน้ำดีและ ไม่ใช่ทุกคนที่เป็นนิ่วในถุงน้ำดีจะเลี่ยงการผ่าตัดได้แต่อย่างไรก็ตามเรื่องราวมักมีมากกว่านี้เรามาอ่อนไหว และเปิดใจให้กับความเป็นไปได้อื่นๆ กันหน่อยดีกว่า
So you got to be careful about just.